เอาละก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในผม Star Zea Channal แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นเกม Monster Hunter Double Cross กันเป็น part ที่ สิบหกนั่นเองนะครับนะ ซึ่งโอเค ผมไปฟาร์มของมาแล้ว เตรียมที่จะครับโวได้แหละ เอาเป็นว่าให้ดูฉากกินข้าวสักนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยว <laughs> เขาหาว่าผมไม่ได้เอาให้มาดูเลยสักฉากคือ อ่ะอย่างนั้นก็นิดๆหน่อยๆก็ยังดี ซึ่งผมได้ไปคราฟดาบใหม่ด้วยเฮ้ยสไตล์อาจารย์มีท่าใหม่ไหมอาจารย์ เป็นท่าของลองซอสนี่แหละ แต่ว่าผมไม่อยากเล่นท่านั้นเท่าไหร่ ท่านั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ น่าจะเป็นท่าที่ทำให้เลือดลดแหละ เออ ซึ่งผมไม่อยากเล่นนะ มันจะมีท่าท่าหนึ่งอะที่มันทำให้เลือดลดตลอดเวลาเว้ย ซึ่งมันโคตร โคตรจะไม่ดี อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ท่านี้คือท่าที่ทำให้ อ่า หลอด หลอดพลังงานอะคุณอยู่นานขึ้นเว้ย หลอดพลังงานของดาบ มาครับ เกราะครับอาวุธครับดาบใช้ดีกว่า ซึ่งผมก็ได้ไปทำดาบใหม่มาด้วยนะ ยังไม่ได้ทำมาดิ ก็แค่ไปซื้อมา ซึ่งมันเป็นดาบหินนั่นเอง ดาบคาตานะหินเลเวลสองก็ใช้ Shiny Beetle สองตัวอัพไปเลย ใช้แร่อะไรดี Magician Ore กันมีเยอะมาก ห้าสิบอันอะไปหา Dragonite Ore มา อัพไปแล้วก็อีกรอบใช้ Bilite Ore ที่หาจาก อ่า สถานที่ของภาคสามไตรอ่ะ ไม่ภาคสามไตร ใช่ ครับมาเลย ทำไม speed ตกๆวะ อ่ะนี่กลับมาเหมือนเดิมอะ แล้วก็อันนี้คือใช้ Dragonite Ore แล้วก็ อ่า อันของตัวอะไรวะ ผมน่าจะสู้ไปนอกรอบนะเนี่ย เซฟพาลอส ไม่รู้เหมือนกันเรือจะคุยสู้ไปแล้วด้วย ครับมาเลย ซึ่งดาบอันนี้ผมค่อนข้างจะ <laughs> ผมค่อนข้างโกงนิดนึงนะ เพราะว่าไอ้ของดาบที่เอามาทำดาบนี่คือผมไปหานอกรอบมาหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นไอ้ดาบอันนี้ อันนี้ อืม ใช่ ซึ่งอันนี้ก็หานอกรอบเหมือนกัน โอ้โห เป็นดาบเหมือนเดิมนะ เป็นหินเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นหินสีออกฟ้าๆหน่อย ซึ่งค่อนข้างเท่เลย ใช้เป็น อ่า บัตรสีเขียว ที่หาจากไหนไม่รู้ ก็บัตรสีส้มที่ผมหาจาก quest จินอก้าปะวะ quest ไหนวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ quest ปู เออ quest ปูสีฟ้า ที่ต้องล่าสองตัวในกิลสามดาว สามดาวนะมันอยู่ใน quest สามดาว ที่ต้องล่าปูสองตัว ใช่ quest นี้ แล้วก็ดักไนดักทุยลิ้นพัน Dragonite Ore แล้วก็ Shiny Beetle หมดพอดีเป๊ะ อ้าวผมไม่กด equip วะบิม มาครับก่อนดีกว่า เกาะผมไม่ใช่เป็นเกาะของ ของของของลาทาลาเทียนนั่นเอง ใช่ ว่าพลังป้องกันได้สูงกว่าถ้าเราอัปเกรด จับมาเลย เกาะกอมากันล่าเอาครับไม่ได้ เอาเฮ้ย อ๋อ บักเน็ตหมด เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวผมไปล่าบักเน็ตตอนนี้เลยแล้วกัน เออ ไหนวะนี่ถุงมือ Rathian จัดมา equip แล้วก็แล้วก็กางเกง Rathian โอ้โหผมไม่เชื่อว่า Shiny Beetle จะไม่พอผมจับมาโคตรเยอะนะ เออ ซึ่งไม่ได้เว้ยมันต้องครบเซตเว้ยไม่งั้นจะไม่เก่งใช่ งั้นเอาว่าตัดไปตอนผมล่า Shiny Beetle ครบเลยแล้วกันนะ อ่ะนี่ไงครับได้แหละขัดแค่สองตัวพอดีเป๊ะไอ้ที่ผมลืมให้รู้เลยว่าครับ <laughs> เออแต่ละส่วนใช้อะไรบ้างผมรีบครับเกิน มารีวิวทีละส่วนใหม่อีกรอบ ส่วนหมวกครับใช้เป็นอ่า Spike Tail นะของ Rathian แล้วก็ใช้เกล็ดใช้ shell แล้วก็ใช้ Dragonite Ore นะหาโซลาวา มาที่เกราะ จะครับใส่ด้วยเลย อ่าเกราะนะผมใช้เป็นของดาบใช่ Sword Master กับไอ้นี่โอเคใช้นี้ ซึ่งใช้เป็นเกล็ดปีก Shiny Beetle แล้วก็ Magnesian Ore ไอ้จับมาเลยเขียวทั้งตัวแล้วตอนนี้ ส่วนถุงมือนะครับ ส่วนถุงมือถุงมือไหน ใช้เป็นอ่า อันนี้มัน Talon Wing Talon ได้เป็นส่วนของปีกมาแหละ มันเขียนว่า wing ได้เป็นเล็บตรงปีกมันปะแล้วก็ใช้ shell Spike แล้วก็ Dragonite Ore เหมือนเดิม ใช่ส่วนใหญ่ใช้ Dragonite Ore ส่วนใหญ่เป็นของสีเขียว แล้วก็ใช้เป็นอ่า Rathian Web Wing Web Wing ก็คือ ตรงส่วนของที่มันเป็นปีกอะเออเข้าใจปะส่วนนั้นเป็นปีกอะเป็นผ้าปีกอะมันต้องเรียกว่าใบปีกไม่ใช่เหรอเออเรียกว่าใบปีก แล้วก็ Flame Sac Magnesian Ore แล้วก็เกนดูมไฮซึ่งเป็นเกตน่าจะเป็นหนังของบอส raptor นะมาที่ส่วนของรองเกิบใช้รองเกิบไม่รองเกิบข้างในวะใช้ shell ใช้ scale ใช้ Monster Bone L แล้วก็ Firestone ง่ายสุดแล้วนี่เป็นเกราะเต็มตัวเลยนะครับ ทีนี้อัปเกรดสักหน่อยแล้วกัน ไม่สักหน่อยหรอกอัปเกรดเลย เอาให้แบบโหดๆไปเลย เอ๊ะเดี๋ยวผมใช้ดาบอะไรวะอ๋อไม่ใช่ดาบไฟฟ้าอยู่ ยังไม่ใช่ดาบ damage ร้อยกว่าเลยไอ้นี่ก็แรงกันนี่หว่านี่ดาบเลยอ๋อดาบ raptor ผมอัพมาได้ด้วยไงมันแรงกว่าปกตินิดนึงอืม bleeding ไม่ใช่ไหมนี่ผมไม่รู้ผมไม่ใช้อันไหนดีว่าจะดีไอ้พวกไอ้เนี่ยอ่ะอัพมาอะไรดีวะ Rathian Scale ลัชมาโลอะไรดี ไปเกตทานอัพไปโอ้โหอัพไม่ได้อัพไปอัพไปอีก ถ้าจะอัพอีกก็คือต้องใช้ชิ้นส่วนสี่อัน มันหมดเลยดิ ไม่ช่างมันเถอะผมว่าผมไม่น่าจะไปทำอะไรแหละ อัพมา อัพไป อัพอีก อัพต่อไป ยังไม่พอ ดีเดี๋ยวมันเกินหนึ่งอัน เอาอันนี้ออกมา เอานี่ไป อันนี้ไป นี่สองชิ้นพอเลยเนี่ยอันเนี้ย เออ อือหือ เนี่ย tail spike เนี่ยสองชิ้นพอเลย เออเนี่ย spike เฉยนี่ไม่ใช่ tail spike อัปเกรดอัปเกรดรัวๆมันก็ spike ใส่ไปหนึ่ง เฮ้ยไม่ดีกว่าแพทใส่เออไม่แพทก็หายากเอาอันนี้ไป แล้วก็ไอ้นี่สองอัน โอเคพอดีเป๊ะ นี่ทีนี้เราก็ได้สุดเกาะสุดทนทานแล้วก็สุดแข็งแกร่งสุดรุนแรง ดำอ่าเป็นร้อยแปดสิบเอ็ดแล้วก็ให้แมวด้วยกัน ใช่นั่นแมวอะไรยังใช้เกาะธรรมดาธรรมดาอยู่เลย อ่า ไหนดูซิลาเทียนมีสิบใช่ไหม เอามาให้มันหมดเลย ไม่ช่างมาเถอะเดี๋ยวผมไปไล่หลังเอาแล้วกันถ้าได้อีกอ่ะอืมโอเคหมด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 จริงๆอ่ะ มาเริ่มมาที่ดาบของลาเทียนเอาไปเลยน้องแมว ดาบน้ำลาเทียนเอาไปใช้ Equip now yes ผมจะเปลี่ยนตัวต้องทำไงวะกดปุ่มไหนเปลี่ยนตัว กด Y เหรออ่า Y จริงด้วยอ่ะตัวฟ้าเอาไป เอาดาบไป หมวกลาเทียนเอาไปใส่ซะ กด Y เปลี่ยน ตัวนี้ต่อ หมวกลาเทียนไปใส่ซะ โอเคต่อมาก็ส่วนเกาะส่วนสุดท้าย yes ยังไม่ได้กดคราฟเลยเมื่อกี้ เอาไปใส่ซะ โอเคตอนนี้ก็เป็นลาเทียนทั้งคนทั้งแมวแต่ว่าดาบขอไม่ใช่ดาบลาเทียนละกัน เออมันมีดาบลาเทียนอยู่นะเว้ยเป็นดาบผิด อืม แทงบอมโอเคสองอันพอดีเป๊ะปลาพาดเข้ากับจบ <laughs> ใช่ปลาพาดเข้ากับจบเลยปลาพาดเนี่ย เอาไปเก็บพวกนี้มันแค่ของเสร็จเหลือที่ได้มาจากการ หาของนั่นแหละ น่าจะมีแค่นี้เอ้ยเดี๋ยวเอานี้ไปด้วยเอานี้ไปด้วยเทค ผมคาบยาถึกมาเอาไปใช้สักหนึ่งขวดใช่เอาไปลองเอาไปทดลอง เอาไปเก็บยาทำไมเนี่ยกดผิด เทคเอาขึ้นมาเยี่ยม แล้วก็น้องแมวคนนี้ มีหน้าที่ให้ทำอ๋อไม่พวกนี้ผมให้ไปหาของมาใช่ไหม ได้อะไรบ้างวะอ่าพวกนี้เป็น scrap ช่างมัน อ่านี่เกร็ดของตัวเมื่อกี้อู้ไม้ซีด ผมครับยาได้ปะยา buff พลังโจมตี คือไม่งั้นผมจะ buff แบบ buff ทุกอย่างเออโคตรโหด จริง อืม trader ไม่ให้ไปหาอะไรเปล่าให้ไปหาอะไรแมนซีด ยังหาไม่เสร็จเลย งั้นนี่ผมมาลองดูครับได้เปล่า combine list โอ้โห ไหนวะอ่านี่อันนี้มีอยู่ มาวัดที่มันจะครับติดหรือเปล่าทีเนี้ยอันนี้ป้าไม่ใช่อันนี้ป้าไม่ใช่อันนี้แหละทั้งนั้นอะ โอเคติดแบบชิวๆครับสองขวด อ่ะอันนี้ด้วยอีกหนึ่งขวด น่าอยู่ถึงนี่แหละ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่ฮอตลิงจัดใหม่ แล้วก็เอามาอีกหนึ่งโอเค สวย let's go เว้ยเดี๋ยวดาบดาบดาบเปลี่ยนดาบก่อน นี่ดาบสีเหลือง damage ร้อยสี่สิบของเรา แล้วก็สไตล์ผมใช้เป็นสไตล์เดิมนะ ก็คือสไตล์วอรัล <coughs> แต่ว่าเปลี่ยนเป็น Absolute Resolution แทนเอาไว้หลบนะ มันจะได้พิวๆหน่อยหูดาบมันโคตรใหญ่ มันไออันใหญ่ขนาดนี้วะ เออ แล้วผมติดติดไอ้นี่ได้ไหม ผมไม่ได้ติดไอ้นี้มาหลายรอบแล้วอ่ะ ไอโอ้โห มันติดได้แค่ช่องเดียวงั้นไม่ติดดีกว่า ก็คือผมจะติดไอ้อัญมณีเว้ยให้มัน buff เลือดให้มันเต็มให้มันเยอะเว้ย แต่ว่ามันก็ มันมันใส่ไม่ได้แล้วมันมีแค่ช่องเดียวใส่ไปไม่บวกอะไรเหมือนเดิม มา ตัวนี้ครับค่อนข้างโหดเลยนะ อาจจะสู้นาน มา let's go ตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งสิบนาทีนะ เป็นไปได้อยากให้จบก่อนทุ่มหนึ่งสามสิบ จะดีมาก เพราะผมจะเอาเวลาไปตัดคลิปด้วย มาดาบมีความวิบับด้วยนะครับ เล็กๆน้อยๆ ถ้าท่านผู้ชมตั้งใจสังเกต เอ๊ะ ผมกินข้าวแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อ ผมลืม ผมกินข้าวแล้วผมก็ไป โอ้ยเยี่ยมไปเลย ผมกินข้าวผมก็ไปเก็บไอ้นั่นไปเก็บแมลงแล้วผมก็ลืมว่าผมกินยังไม่ได้กินอีกรอบใช่ เยี่ยมไปเลย ผมบอกเลยนะ ไม่ยากหรอก ผมได้สู้กับบอสตัวที่โหดมานี่มาแล้ว ลองแล้วด้วยซ้ำลองเอาดาบอื่นไปสู้ด้วย ผมลองเอาดาบไฟฟ้าโง่ไปสู้กับทิกเลยอะคิดว่าผมห้าวไหม <laughs> แล้วเกาะ แล้วเกาะยังเป็นเกาะไอ้นั่นอยู่เลยนะ ไอ้เกาะโง่ๆคือเกาะไอ้เกาะไอ้นั่นอะก็ยังเป็นเกาะของไอ้ไอ้นั่นอยู่เลยอะเกาะของกบอยู่เลยเทเลสุคาบ้าเออใช่จำชื่อนั่นแหละเทเลสุคาบ้าชื่อมันญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลย ใช่บอกว่าเทเลสุคาบ้าแต่ผมคุ้นๆชื่อมันแปลกๆโอเคมา เดี๋ยวเราจะกินยากันตรงนี้นะ buff รอบที่หนึ่งซึ่งตัวนี้ผมถึงแม้มันจะเป็นลิงมันบินไม่ได้แต่ว่ามันโดดได้ ซึ่งโดดแต่ละทีนี่ผมไม่รู้เลยว่ามันโดดไปไหนโดดโคตรไกล เพราะฉะนั้นอย่าลืมปาเพนบอลใส่มันด้วยนะมาไอ้บอสลิง บากองกาล่าอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันไอ้ตัวนี้เนี่ยผมสู้กับมันครั้งแรกในภาคโอ้ตัวใหญ่ขนาดนี้วะในภาคไอ้นั่นน่ะมีเคาน์เตอร์เป็นไง ผมไปฝึกมาแล้วนะวะเมื่อผมบอกว่าผมไปฝึกมาผมจะโดนบอสตีทันทีไหมแต่ไม่ค่อยแรงหรอกเพราะผมกินไอ้นั่นไปด้วยไงผมไม่ถึกถึกถือหนึ่งเอาไว้อะไรอะไรหล่นมานะเดินดูเชิงไปครับเอ้าพ่นไฟไม่โดนเอ้ยไม่ใช่พ่นไฟดิพ่นไฟอะไรวะไม่ใช่ไฟเว้ยพ่นหิมะ อืม สับแบบรัว Absolute Isolation ผมเอาไว้หลบนะ เผื่อผมหลบไอ้อันนี้ไม่ได้เงี้ย โอเค ถึงแม้เมื่อกี้ผมจะเคาน์เตอร์ทันก็แต่ผมไม่เคาน์เตอร์ไง สับสับ อืม ดิจิตอล เออสับ ชิวๆถ้าบอสยังไม่กดผมก็สู้ให้หมดอะ เนี่ยท่านี้มาแล้วท่าที่มันจะมุดดินนะแล้วมันก็ พุ่งขึ้นมา เฮ้เป็นไงเมื่อกี้ลิงลิงธรรมดาโยนหิมะใส่ผมไม่โดนหรอกไอ้น้องเรามาคนละชั้นกัน อุ้ยโดนว่ะคราวนี้โดนเราต้องดิ้นรัวๆเมื่อหิมะหลุดไม่ก็ กำลังกด Absolute Isolation หลุดแต่ว่ามันน่าหลุดหลุดไม่ได้แหละ พ่นหิมะเอออย่าพ่นกินปากเอา อุ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจจะหลบจะเก็บอาวุธเฉยนี่แหละผมอย่างชอบเลยว่าผมชอบเก็บโดนโดนตีตอนผมเก็บอาวุธเนี่ย นี่ดิจิตอลเป็นไง ไม่ได้แดกผมหรอก สับ สับก้นสับก้นสับก้น สะบัดสะบันสะบัน สะบันรัวๆนี่เป็นไง นี่เคาน์เตอร์ด้วย ผมเลยอย่างชอบดองซอสภาคนี้ ผมพูดจริง เล่นโคตรมัน นี่เป็นไงเคาน์เตอร์กินยาทันที อ้าวนึกว่าจะพุ่งมา ถ้าเมื่อกี้คุณเห็นนะคือผมกด Absolute Resolution รัวๆแล้วอ่ะ อืม โอ้ยมันโดนได้เหรอวะ เชื่อไหมถ้าเมื่อกี้ player เป็นคนยกเรานะเราสามารถตีด้วยนะ เออสมมติ player ผู้เล่นคนอื่นใช้ทางงัดงัดเราขึ้นอะไรเงี้ย เราสามารถกดตีด้วย ซึ่งมันเป็น mechanic ที่ผมว่าสนุกดีนะ เออโดยไม่ต้องใช้สไตล์กระโดดอะให้เพื่อนเล่นแบบประเภทแบบอ่า พวกอาวุธอะไรที่มันงัดได้บ้างวะก็มีหลายอย่างอยู่แหละ ให้เพื่อนงัดเราลอยขึ้นฟ้าเออ เอามันกินอะไรกระจอกไอ้ลิง กินอะไรกินอะไรเหรอเป็นลิงอย่ากินเนื้อกินกล้วยไป เป็นลิงหิมะก็เถอะ โอ้ยนี่ไงโดนละ โอเค Absolute Resolution หลบไม่ได้ผมจะได้รู้ไว้ ขอตั้งแท็บแป๊บหนึ่งผมอยากไล่ combo ใส่แบบโหดๆ แต่ว่าไอ้บอสลิงมันไม่ค่อยพุ่งมาดิถ้าที่ผมสู้มันมาเมื่อกี้อ้าวพูดปุ๊บก็พุ่งปั๊บเลย แล้วมันก็จะพุ่งกลับไปอย่านะ นั่นไงเรียบร้อย โอ้ยตัวนี้ครับ โอ้ย เรียบร้อยโดน โดนแบบนี้ เรียบร้อยห้าโมง มันไม่โดนอะ <laughs> มันไม่โดนอ่ะ ฟันไม่เสีย stack เฉยๆผมไม่ฟันดีกว่า มันกดแล้ว ขนาดทิกเล็กผมยังลองสู้มาแล้วนะ อะไรตัวนี้ ดิจิตอล ดิจิตอล โอ้ย อะไรวะ เฮ้ยทำอะไรเนี่ย โอ้ย หลบไม่ทัน ว่าจะสับมุมกล้องไม่ทันน่ะ แป๊บนึงนะหายา อืม กินไป ใจเย็นแป๊บนึง มาพร้อม กดวายไม่โดนเนี่ยแหละ โอ้ย อย่าให้ผมมีจอยนะ อย่าให้ผมซื้อจอยนะ กดไม่โดนนะ ปุ่มมันเล็กเกิน ผมบอกเลยผมซื้อจอย ถ้าผมซื้อจอยผมหมดกว่านี้หลายเท่า เอ้า เฮ้ย งง เอ้า เซ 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 อะไรวะเนี่ย อืม หลบทำไมวะ ไม่รู้เหมือนกัน หลบเฉยๆแต่ทำไมเองไม่ติดพิษเลยอ่ะ กดไม่โดน ใช่ ขอสารภาพพี่เลยว่ากดไม่โดน เอามันไปเคาน์เตอร์ทางนั้นไงพี่ เอาชิบหาย โอ้ดีนะแค่เซเฉย เกือบแล้ว เกือบโดนตีแล้วฉันเมื่อกี้ หยุดคำหยาบดิ เอา เอานึกว่าโดดใส่ผมสิ เฮ้ย มันโดดแรงหนาวะรำคาญ แล้วดูทรงเอาตัวเนี้ยไม่ติดไอ้นั่นป่ะกับดักหลุมพรางใช่ไหม บอสพี่พิวส่วนใหญ่ยังไม่ติดกับดักหลุมพรางกัน เรียบร้อย เจ็บแล้ว โอ้โห โคตรกระจอก กระจอกมาก ดูทรงให้น่าจะไปนอน ขอเก็บสแต็กหน่อยสิพวกลิงกระจอกเลย โอ้ย รู้สึกสู้กับลิงกระจอกยังสู้ยาก โอ้ มันมีท่าปาน้ำแข็งด้วยเหรอวะ เอ้ย ไม่ใช่บอสนะเฮ้ย ไม่ใช่วะไม่ได้ไปนอน มันแค่เดินหนีเฉย นึกว่าจะไปนอนซะแล้ว <coughs> เปิดบัฟเลยแล้วกัน ตัวนี้จับตายเองได้เลย ไม่ได้โหดเหมือนที่ผมคิดเลยนี่หว่า ภาคฟรีดอมอยู่ในโคตรโหดอะ โอ้ย แป๊บนึง ผมร้อนพี่ ผมหนาว ผมหนาวพี่เย็นพี่ ผมหนาว hot drink แป๊บ อ่า โอเค เดี๋ยว stamina ลดเร็ว และเพิ่มช้าด้วย โดดฟันเลย เท่ๆ เอาไว้ แล้ว buff ติดกลางอากาศด้วย มุดดินครับ เราต้องหลบวิ่งเรื่อยๆ อย่ายืนนิ่งๆ ไม่งั้นเราจะโดนบอสแทง พุ่งขึ้นมาแล้วก็แบบกระชวกเราอะ ตอนนี้ spam R spam R แบบโหด spam R แบบโหด นี่เป็นไงโคตรมัน โอ้โหโคตรกระจอกเลยอะกลายเป็นบอสกระจอกไปเลยดาบผมโหดเกิน damage ร้อยสี่สิบอะ โอ้โหเฮ้ย Long Sword มาเล่นมันจริงว่ะ Long Sword เนี่ย แล้วคือผมมาไปลองกับทิกเล็กมาแล้วเว้ยซึ่งมันพิ้วแล้วก็ตีแรงกว่านี้อีกทำให้ผมต้องเล่นแบบจับจังหวะให้ได้ไม่งั้นผมคือผมโดนตีสองทีตายอะ ผมไปลองกับทิกเล็กสี่สามดาวคือมันก็ตีแรงนะเพราะว่าตอนนั้นผมก็เกาะทิเลสุคาบ้าเกาะกากอะ เข้าใจไหม ผมเลยต้องแบบ ไม่รู้ดิ เอาจริงมั้ง แต่ว่าผมก็คาดไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไรให้เดาเพราะครูมา <laughs> คือผมเล่นตอนเรียนไงเออครูแบบเฮ้ยครูยังไม่มาสักสักตาดีกว่าไปฝึกฝีมืออะไรเงี้ย เอาสรุปครูมาคือผมโซโล่ได้ไงเออปกติผมไม่ได้โซโล่เท่าไหร่ ผมจะเล่นกับคนในออนไลน์ สุ่มห้องเล่นเอากดมั่วๆเจอห้องเล่นห้องนั้น เออ เออ Long Sword มันเป็นอาวุธที่ดีมากนะครับต้องลองไปเล่นดูใช่ Long Sword ภาคนี้เล่นกับสไตล์วูลเอา Absolute Illusion มาคุณแทบจะเป็นอมตะ ถ้าคุณอยู่ในโหมดที่ถือดาบอยู่ คุณสามารถเคาน์เตอร์ได้ แต่ถ้าคุณไม่ถือดาบหรือคุณจังหวะนั้นคุณไม่สามารถกดเคาน์เตอร์ทันได้จริงคุณก็กด Absolute Illusion เป็นท่าหลบเอา นี่แหละ combo ดี แต่ผมน่าจะโกงไปนิดหนึ่งนะคือดาบผมมันตีโคตรแรง damage ร้อยสี่สิบใช่ โอเค งั้น part นี้ก็เท่านี้แล้วกันนะผมไม่มีอะไรจะพูดนอกจากนี้แล้วแหละเพราะผมทำมุดไปเยอะมาก ซึ่งโอ้ part นี้มันประมาณแค่สิบเจ็ดนาทีเองนะเนี่ยเพราะว่ารอบแรกผมอัดไปแล้วผมก็ออกไปล่าของแล้วผมก็กลับมาอีกรอบก็น่าจะแค่สิบเจ็ดนาทีเอง โอเคท่านแหละบ๊ายบาย